สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับร้านสาระดีๆนะครับก็มีสาระ น่ารู้ที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ สาระน่ารู้ในวันนี้นะครับก็คือเราจะมาทำการเคลียร์ซับหมึกนะครับสำหรับเครื่องพิมพ์ Epson นะครับ L3110 นะครับ ก็จะเป็นเครื่องพิมพ์ตัวนี้นะครับ ซึ่ง อาการที่เราจะสังเกตได้นะครับว่า เครื่องพิมพ์ของเราจะต้องทำการเคลียร์ซับหมึกนะครับก็คือนะครับนี่ครับก็คือตรงนี้นะครับมันจะมีไฟกระพริบนะครับตรง หยด ตรงรูปหยดหมึกกับรูปกระดาษตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ไฟทั้งสองดวงตรงนี้นะครับมันจะ กระพริบพร้อมๆกันนะครับนั่นก็แสดงว่านะครับซับหมึกของเรานะครับ มันเต็มนั่นเองนะครับ ซับหมึกเต็มนะครับเมื่อซับหมึกเต็มนะครับเราจะต้องทำการเคลียร์ซับหมึกนะครับเราจึงจะสามารถใช้งานเครื่องพิมพ์ของเราได้เป็นปกตินะครับโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไป ชม วิธีการกันเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราเข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมกันก่อนนะครับ เป็นโปรแกรมในการเคลียร์ซับหมึก Epson L3110 นะครับเข้าไปที่ Google Chrome สำหรับลิงก์ ในการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับจะอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็กด ลิงก์ดาวน์โหลดเลยนะครับหลังจากที่เรากดมันก็จะ ลิงก์ไปที่หน้าของ Google Drive ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเลือก ตัวแรกเลยนะครับที่เป็น L3110 นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็คลิก ดาวน์โหลดเลยนะครับเห็นไหมครับตรงมุมตรงนี้นะครับจะมีดาวน์โหลด จะเป็นลูกศรนะครับหลังจากที่เราคลิกเสร็จแล้วนะครับมันก็จะดาวน์โหลด โปรแกรม ในการเคลียร์ซับหมึกตรงด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราคลิก ที่ลูกศรนะครับ ไปที่ Show in Folder นะครับ เราก็จะเห็น โปรแกรมเคลียร์ซับหมึกนะครับที่เป็นไฟล์ zip นะครับตัวนี้นะครับมาแล้วนะครับเห็นไหมครับมันเป็นคำย่อนะครับย่อมาจาก adjustment program นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อให้มันง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะ copy ไปไว้ที่หน้าจอนะครับ จะได้ทำให้เพื่อนๆดูแบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมมาวางไว้ที่ หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวทำโฟลเดอร์ไว้นะครับ คลิก new folder นะเอาเป็น ตัวนี้นะครับ โฟลเดอร์ 3310 นะครับ ผมจะเอาเข้าไปข้างใน นะครับโอเคนะครับมาแล้วครับ ให้เรา คลิกขวานะครับแล้วก็ทำการแยกไฟล์นะครับปึ๊บ นะครับเมื่อแยกไฟล์มาแล้วนะครับเราจะได้ password นะครับ password ตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัวโปรแกรมก็จะถูก zip ไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ หลังจากที่คลาย zip มาแล้วก็ยังมีอีก1 zip นะครับ แต่ว่าในตัวนี้จะมี password มาให้นะครับ เราก็ เข้าไปเพื่อที่จะ copy password นะครับ copy password แล้วก็มา คลิกขวาที่ Epson L3110 นะครับแล้วก็ แยกไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับแยกไฟล์ลงที่นี่นะครับมันจะให้เราใส่ password นะครับก็ใช้ password ตัวนี้นะครับ นะ open me นะครับตรงนี้นะครับ เราจะพิมพ์หรือเราจะ คัดลอกมาก็ได้นะครับ แสดงดูครับนี่ครับ open me นะครับเหมือนตามนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ตกลงนะครับ มันก็จะทำการ แยกไฟล์ให้กับเรานะครับมีเยอะแยะเลยนะครับ ตัวที่เรา จำเป็นต้องใช้นะครับก็คือ2ตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็น Keygen นะครับกับตัว Adjustment Program ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาที่ Adjustment Program นะครับแล้วก็เลือก Run Administrator นะครับ มันก็จะขึ้นหน้า Windows ตัวนี้ขึ้นมาให้เรานะครับแล้วมันจะมีบอกตรงนี้นะครับว่าเป็น Hardware ID นะครับตรงนี้ ให้เราทำการเปิด Notepad ขึ้นมาครับ เปิด Notepad ขึ้นมาแล้วก็ ให้เราพิมพ์ตามบรรทัด ตรง Hardware ID นะครับพิมพ์ไปที่ Notepad ของเราเลยนะครับ
1059
หลังจากนั้นนะครับก็ ให้เราโอเคเลยครับตรงนี้ คลิกโอเคออกไปนะครับ อันนี้ย่อไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ โฟลเดอร์ Keygen นะครับตรงนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยตัวล่างสุดเลยนะครับ WLGen ดับเบิลคลิกเข้าไป ปึ๊บ ตัวแรกเลยนะครับ License Manager นะครับตรงนี้คลิกเข้าไปเลย นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าของเพื่อนๆมันขึ้นตรง name ตรงนี้มันมีชื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เพื่อนๆมาคลิกนะครับ คลิกที่ชื่อตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มากดข้างบนตรงนี้นะครับ เป็น delete นะครับ กดลบนะครับ กดลบก่อนนะครับ แต่ของผมตรงนี้มันลบให้แล้วอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่เราลบเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากด add license นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เราก็พิมพ์อะไรก็ได้นะครับผมอาจจะพิมพ์ว่า test นะครับ บรรทัดที่ 2 ก็ test เหมือนกันนะครับ ตรง hardware ID ตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่ ตรง notepad ของเรานะครับ ที่เราพิมพ์ไว้เมื่อกี้นะครับ Copy มาเลยนะครับ คลุมดำแล้วก็ Copy มาแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ มาวางนะครับ จากนั้นตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ วางเสร็จแล้วกด save ตรงนี้เลยนะครับปึ๊บ test ก็จะมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ กด create license key นะครับ ตรงนี้ นะครับ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้กดโอเคไปเลยนะครับ จากนั้นให้เรามาที่โฟลเดอร์ keygen นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะยังไม่มีตัว test ตรงนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ แต่ตอนนี้มันขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกที่ test ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการคลุมดำนะครับ Copy ทั้ง 5 ไฟล์เลยนะครับ มี 5 ไฟล์นะครับ Copy เลยนะครับ Copy จากนั้นนะครับ ย้อนกลับนะครับ ไปที่ตัวนี้นะครับ ย้อนกลับไปที่ ตรงโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับ โฟลเดอร์ตัวแรกเลยนะครับ ที่เราแตกไฟล์นะครับ ที่มันมี keygen ที่มันมี adjustment โปรแกรมตรงนี้นะครับ ให้เราทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็ วางนะครับ paste เลยนะครับ วางทับไปเลยนะครับ เมื่อวางเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปดับเบิลคลิกที่ adjustment program นะครับ โอเค ปึ๊บนะครับ มันจะเข้าสู่ นะครับEpson Adjustment Program นะครับ ให้เรา คลิกที่ Select นะครับ ตรง Model Name นะครับ มันจะเลือกให้แล้วอัตโนมัติเลยนะครับ ตรง Port นะครับ ให้เรามาเลือกเป็น USB ที่เราเชื่อมต่อปรินเตอร์กับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ มันจะมี วงเล็บนะครับ มันจะมีวงเล็บแล้วก็มีชื่อปรินเตอร์ของเรานะครับ ให้เราเลือกตัวนั้นเลยนะครับ คลิกเลือกไปนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราคลิกที่ Particular Adjustment Mode นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป นะครับ จากนั้นเลื่อน scroll bar ลงมาด้านล่างนะครับ หาคำว่า ตรงนี้นะครับ Watch Ink Page Counter นะครับ จากนั้นโอเคนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านะครับ ตรง จำนวนหน้าสูงสุดนะครับ อธิบายง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ ตรง Max นะครับ ก็คือจำนวนหน้าสูงสุดที่มันให้ปริ้นก็คือ 6,346 แผ่นนะครับ เราปริ้นไปแล้วนะครับ ดูในช่องสี่เหลี่ยม เราปริ้นไปแล้ว 6,346 แผ่น ก็คือ 100% เห็นไหมครับ นี่ 100% เลยปริ้นจนหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราปริ้นเต็มโควต้ามันแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้นะครับตัวซับหมึกเต็มนะครับ เราจะต้องทำการเคลียร์ตรงนี้ให้มันเป็นศูนย์นะครับ มันถึงจะสามารถปริ้นได้อีกนะครับ โอเค เราก็มาติ๊ก ตรงช่องนี้นะครับ ทั้งสองช่องเหมือนเดิมเลยนะครับ ติ๊กแล้วก็ มาเลือกตัวล่างนะครับ หน้าตัวล่างเมื่อกี้เรากดเช็คแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเลือกตัวล่างนะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็โอเค มันจะทำการเคลียร์แล้วก็โอเค มันให้เราทำการ turn off printer นะครับ ก็คือปิดเครื่องพิมพ์นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมครับ เราเคลียร์แล้วตอนนี้เป็นศูนย์แล้วนะครับแล้วมันก็ให้เรา ปิดเครื่องพิมพ์เราก็ปิดเครื่องปรินเตอร์ของเรานะครับ กดปุ่มปิดเลยนะครับ เมื่อเราปิดเครื่องพิมพ์แล้วเราก็โอเคนะครับ จากนั้นเราก็โอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นศูนย์แล้วนะครับ จากเมื่อกี้ 6,346 เราเคลียร์ไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นศูนย์นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เวลาเราปริ้นใหม่ไปนะครับ ปริ้นไปแผ่นที่ 1 ตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นเลข1นะครับ มันก็จะนับไปเรื่อยๆนะครับ นับไปจนถึง 6,346 มันก็จะซับหมึกเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะต้องมาเคลียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าใจนะครับตรงนี้โอเค ตรงนี้เราก็ finish เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็โอเค นะครับ แล้วก็ finish ไปนะครับ ตรงนี้ก็กากบาทออกนะครับ quit ออกเลยนะครับ โอเค ปิดไปนะครับ ปิดไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองปริ้นนะครับลองปริ้นดูเดี๋ยวเปิดเครื่องพิมพ์ก่อนนะครับปึ๊บเดี๋ยวลองเข้าไปปริ้นดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปริ้น ตัวนี้แล้วกันนะ9คนละ9ของพี่ตูนนะครับเดี๋ยวลองปริ้น มาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านะครับหลังจากที่เราเคลียร์ซับหมึกเสร็จแล้วนะครับ ตรงไฟตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ จากที่มันกระพริบนะครับมันก็หยุดกระพริบแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยว เราจะสั่ง พิมพ์นะครับสั่งพิมพ์ดูนะครับสั่ง ปริ้นเลยนะครับ พี่ตูนของเรา เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เครื่อง นะครับเริ่มมีปฏิกิริยาตอบสนองแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ดึงกระดาษแล้วก็ปริ้นมาแล้วนะครับ โอเคครับ เป็นอันว่า นะครับใช้งานได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็ เป็นอันว่าการเคลียร์ซับหมึกของเราก็ สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหา ซับหมึกเต็มนะครับของเครื่องพิมพ์ Epson L3110 นะครับก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วนะครับก็ทำตามนะครับ ก็จะสามารถแก้ปัญหาซับหมึกเต็มได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็ กดติดตามร้านสาระดีๆของเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากร้านสาระดีๆของเรานะครับก่อนใครเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ